สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ช่างตั้มหวานเย็นนะครับ จะมาแนะนำนะครับ ไฟ LED นะครับของ osram นะครับ วันนี้เราจะเอามาติดตั้งใส่ภายในกันนะครับ ภายในก็คือไฟในห้องโดยสารนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมซื้อไฟแบบเอ่อเข้าใจผิดดีกว่า ไม่ได้เปิดดูก่อนว่ามันไส้อะไรนะครับ ก็คือหาข้อมูลในใน Google มาอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าเป็นแบบแบบเป็นเขาเรียกอะไรอะสามสิบเอ็ดมิลอะแบบแบบยาวๆเหมือนเหมือนเรียวๆอะสามสิบเอ็ดมิลนะครับสรุปไม่ใช่นะครับสามสิบเอ็ดมิลนะครับ ใช้แค่ด้านหลังหลอดเดียว ผมสั่งมาเพียบเลยตั้งห้าหลอดนะครับ แต่วันนี้ผมมาเปิดดูแล้วมาเปลี่ยนสุดท้ายมันคือใช้หลอด ที สิบ นะครับ ใช้หลอด ที สิบ เอ่อเป็น LED จะปลอดภัยกว่านะครับ ก็คือประหยัดไฟกว่านั่นแหละ คือเหตุใดอยู่ถึงจะเปลี่ยนนะครับ เหตุผลก็คือวันก่อนเอารถไปเจียเบรกนะครับ ปรากฏว่าประตูปิดไม่สนิท แล้วไฟในห้องโดยสารเนี่ย ติดทั้งคันเลย ติดทั้งคันเลย ก็คือสุดท้ายเจียเบรกสี่ล้อเนี่ยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง แบตหมดครับ แบตหมดก็รู้สึกว่าเอ้ยสงสัยไฟประตูสี่ด้านติดหมด ไฟห้องโดยสารติดหมดนะครับพอประตูไม่สนิทก็ตัดสินใจว่าโอเคงั้นเปลี่ยน LED ทั้งคันดีกว่านะครับ น่าจะประหยัดกว่าแล้วก็ลดความเสี่ยงด้วยนะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อ osram นะครับ มาคู่ละหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราติดตั้งให้ดูไปดูต่อครับว่าทำยังไง ง่ายๆนะครับ จะจะเปลี่ยนกันที่ตรงนี้นะครับสองหลอดนี้นะครับเพราะเอิญตรงนี้มีสามหลอดนะครับ ผมจะเปลี่ยนแค่ที่คู่นี้คู่นี้ แล้วก็อันเนี้ยคิดอยู่จะเปลี่ยนดีไหมนะครับ ตัวนี้คือไฟประตู อาจจะเปลี่ยนคู่นี้ไออันนี้ แต่ว่าไฟส่องแผนส่องแผนที่เนี่ย อาจจะไม่เปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนอันนี้ก่อน อ่ะ มาลองดู ง่ายๆนะครับ วิธีแงะก็คือหาพวกบัตรอะไรพวกนี้ครับ งัด ตรงนี้ เอาผมเอาไฟนี่ก่อนละกัน เนี่ย หลุดแล้วจะมีเขี้ยวอยู่สี่เขี้ยวนะครับ งัดได้ดีนะครับ ค่อยๆงัดระวังมันหัก ก็งัดออกมาตรงๆนะครับ หลอดไฟเป็นหลอดเสียบนะครับ ตรงกลาง หลอดจะลื่นนิดนึงนะ เอาผ้าจับดึงก็ได้ครับ ถอดยากแป๊บนึงนะครับ สรุปผมใช้ ผ้าจับแล้วก็เอาครีมดึง นะครับ นี่ หน้าตาหลอดเป็นแบบนี้ หลอดเสียบนะครับ หลอดเดิมเป็นหลอด ไส้แบบนี้ เปลี่ยนเลย หลอด Osram นะครับ เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยผมขายตัวนี้อยู่นะครับ ตอนที่ ทำบิ๊กไบค์นะครับ ขายหลอดตัวนี้อยู่ ใช้ดีครับ ใช้ทนแล้วก็ ไม่เหมือนหลอด LED ทั่วไปนะครับ LED ทั่วไปเนี่ยใช้ไปนานเนี่ยพอมันร้อนเนี่ย เม็ดมันระเบิดนะครับ ก็เลย ซื้อของดีๆหน่อย วิธีการใส่นะครับ เปิดไว้นะครับ เอาเสียบดูก่อนว่า ถูกขั้วไหม ถ้าถูกขั้วจะติดนะครับ ถ้าผิดขั้วจะไม่ติด ให้กลับด้าน นี่แบบนี้ครับ ติดละ แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม อันนี้ฝั่งนี้ แบบนี้ครับ ก็จะสว่างขึ้นมานิดนึง ตัวนี้เป็นสีเหลืองอยู่ เอาจริงเปลี่ยนเลยก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนเลยแล้วกัน ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดมันต้องงัดที่ อ่ะ งัดตรงนี้นะครับ มุม มุมตรงนี้ งัดแล้วก็ดึงออกมา อย่างนี้ มันจะมีขาเสียบอยู่เห็นไหมครับ เนี่ย อย่างเงี้ย เปลี่ยนเลย มันจะเปลืองหน่อยตรงที่ว่าตรงเนี้ย สรุปแล้วมันมีทั้งหมดสามหลอดไง เราซื้อมาสองชุด อันนี้ดึงง่ายนะครับ มันมีที่ให้ดึง ดึงง่าย ก็อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ เทส กดเปิด แล้วก็ ลองเสียบดู ถ้าเสียบติดก็คือ เสียบเข้าไปเลย ก็คือขั้วตรง ถูกต้อง แล้วก็ ปิด แล้วก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ ใส่สีขาวละ อีกหลอดนึง เหมือนเดิมครับ งัด ตรงนี้นะ ปึ๊บ ถ้ากับผมจะเหลือเศษอยู่หลอดหนึ่ง ก็เดี๋ยว อาจจะสั่งมาอีกชุดหนึ่ง เพื่อจะใส่ เนี่ยหลอดเนี่ยเปิดแป๊บเดียวร้อนมากเลย ติดละเรียบร้อย ง่ายๆครับทำเองได้ คู่ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่ากับเรามีใช้ทั้งหมด สามหลอดนะครับเราซื้อมาเป็นชุดชุดละ สองหลอดก็ ตก หลอดละ เก้าสิบบาทนะครับแต่ว่าข้อดีของของมันคืออะไรรู้ป่ะฮะ แสงมัน มันนวลกว่ามันสบายตากว่านะครับหรือก็ชอบแสงเหลืองก็สั่งแบบหลอดแสงเหลืองมาก็ได้นะครับแต่ว่าเป็น LED เนี่ยหนึ่ง ไม่ไม่ร้อนหลอดไม่ร้อนแล้วก็ ไม่กินแบตมากนะครับไม่กินแบตมาก ก็ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวจะสั่งมาเพิ่มอีก สองชุดนะครับมาเปลี่ยนประตูหน้ากับประตูหลังนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับก็ฝากเพื่อนไว้นะครับ สามารถ สั่งซื้อได้เลยเดี๋ยวส่งสวางลิงก์มาให้ข้างล่าง นะครับ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ